ก็สวัสดีวันพุธนะครับ วันนี้ก็กะว่าจะมาทำ คลิปรีวิวเกี่ยวกับพวกหุ้นที่มันอยู่ใน list alert ผมนะครับ alert ก็คือ พวก ที่ผมตั้งไว้ว่าถ้าเกิดมันไปชนแถวนี้มันจะมี alert ขึ้นมาประมาณนั้นนะครับ ก็ ก็เป็นหุ้นที่แบบผมมองไว้อยู่แต่ยังไม่ทำอะไรแค่รอเฉย งั้นเริ่มตัวแรกเลยก่อนครับ หุ้นตัวแรกที่ผมกำลัง มองอยู่คือคอมเจ็ดนะครับ คือผมดูอยู่ว่า ถ้าเกิดไอเนี่ย ถ้าเกิดผมว่ายังไงพรุ่งนี้อาจจะมีการลงอีกสักแท่งหนึ่งประมาณนั้นครับ แล้วผมก็กะดูว่า ถ้าเกิดมันไม่กลับตัวแล้วมันลงต่อนะครับ มันมีโอกาสนะ มันมีโอกาสลงไปถึงประมาณ แถวๆ ขออนุญาตไปนะครับ แมกเนตใช้ยากหน่อย ก็ผมกะดูว่าถ้าเกิดในตรงเนี้ยแนวรับเนี้ย ถ้าดูในภาพใหญ่อะคือแนวรับที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด แต่ถ้าดูในแนวรับแบบย่อยๆคือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเนี้ยมันทะลุออกมาได้อะแนะนำเข้าไปซื้อได้เลยครับ แต่แนะนำให้เข้าไปซื้อตอนที่มันทะลุ ประมาณแถวๆสิบสองบาทก่อนนะครับ พอเมื่อไหร่ก็ตามที่ทะลุสิบสองบาทค่อยเข้าไปซื้อนะครับ แล้วค่อยไปขายไม้แรกประมาณแถวๆ แปดจุดหก บาทนะครับ อันนี้คือไม้แรก อันนี้คือขาย สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ทิ้งอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูไว้ก่อนว่า ว่ามันจะลงไปเปล่า หรือถ้าเกิดมันขึ้นไปนะครับ ก็ค่อยขายทิ้ง แต่ถ้ามันลงนะครับ ก็ค่อยไปขายแถวๆประมาณ เจ็ด บาทนะครับ ประมาณนั้น เพราะว่ารู้สึกว่าครั้งนี้มันครบสามคลื่นแล้วนะครับ ก็ดูจากอย่างนี้ง่ายๆเลยนะ ก็คือเนี่ยคือหนึ่ง สาม เอ้ย เว็บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนั้นครับ ก็ถึงพอดีเลยประมาณนั้นนะครับ เว็บใหญ่ของมัน ก็ดูตัวต่อไปนะครับ เป็น ตัว พี ที นะครับ ตัว พี ที นะครับ พี ที ตัวนี้เป็น ชั่วโมง เอา พี ดี ที พี ที ผมว่าแนะนำว่าดูไปก่อนดีกว่า เพราะผมรู้สึกว่ามันไปชนแถว เอส เอ็ม เอ สองร้อย พอดี ซึ่งจากการดูคร่าวๆแล้วนะ ถ้าปกติเวลาชน เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ มันจะมีการตกลงมา ซึ่ง ผมรู้สึกว่าพรุ่งนี้ตลาดเปิดมา พี ที อาจจะตกลงมาได้ครับ แถวๆชนแถวๆประมาณสัก สามสิบ บาทประมาณนั้นครับ เด พอมาดูราย day นะครับ มันก็ไปชนแถวๆ มันไปชนกับ New High เก่าของมันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดราย day นะครับ ถ้าเกิดราย day สามารถทะลุได้เนี่ย ก็อาจจะขึ้นไปได้ถึงประมาณสัก สามสิบสองจุดห้า แล้วจะอาจจะมีการแกว่งตัวสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดมันสามารถผ่านไปได้เนี่ยก็มีโอกาสไปถึงประมาณ สามสิบหก เอ้ย สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด บาทนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่น่าชัวร์เหมือนกันนะตัวนี้ ตัวนี้ผมก็ซื้อเอาไว้อยู่ ผมเลยกะว่าดูพรุ่งนี้ก่อน ดูเป็น time frame hour กันนะครับ ดูว่าถ้าเกิดมันตกลงมาเนี่ย ผมว่าจะขายทิ้งทันทีเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นอย่างเงี้ย แนะนำให้ดูเป็นหลาย hour ดีกว่า โอเคครับ ตัวต่อไปอันกราฟนะครับ กราฟ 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 อืมกราฟตอนแรกคือแบบไอตัวกราฟเนี่ยกับ จี พี เอส ซี เนี่ยผมถ้าเกิดใครดูตั้งแต่คลิปก่อนหน้าหน้านั้นนะครับ จะรู้ได้เลยจะจะจะรู้ได้เลยครับว่าผมเคยพูดไปแล้วเหมือนกันว่าตั้งแต่ช่วงแถวๆหุ้นมันอยู่แถวๆเนี้ยประมาณแถวๆไหนนะแถวๆเนี้ยสักแถวๆโซนนี้ครับ ผมได้วิเคราะห์ไว้ว่ามันมีโอกาสมากที่มันจะไปชนแถวๆ new high เก่ามันหรือไปชนเหมือนไปปิด gap ของมันนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมพูดไม่นานก็มันก็ไปชนจริงๆด้วยนะครับ ก็ตามที่ผมพูดไว้เลยตอนนั้นเสร็จนะครับ ก็หลังจากนี้ก็มาดูกัน แต่ผมก็กะดูว่าอยากรู้มันสามารถทะลุในได้ไหมนะ ถ้าเกิดทะลุได้เนี่ยอาจจะไปปิด gap ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท แต่พอดูจากทรงแท่งเทียนแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่สามารถไปขึ้นไปได้แล้วล่ะ เพราะเนื่องจากมันมีไอ้ candlestick นี้อยู่นะ ซึ่งแสดงถึงบอกว่ามันไม่มีกำลังแล้ว ซึ่งพรุ่งนี้อาจจะมีโอกาสที่มันจะตกลงมาถึงแถวๆประมาณสัก สามสิบห้า บาทได้นะครับ ถึง สามสิบห้า สามสิบสี่ บาทประมาณนั้นนะครับ ก็แนะนำให้ดูกราฟไปก่อนนะคือสำหรับสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับ แต่ดูจากแท่งเทียนมันมีโอกาสลงมากกว่าตอนนี้ ตัวต่อไป เอ็ม ที ซี นะครับ คือ เอ็ม ที ซี ตอนแรกอะผม ตอนนี้ เอ็ม ที ซี มันไปชนแถวๆเส้นร้อยพอดี ซึ่งถ้าเกิด เอ็ม ที ซี หรือเมืองไทยนะครับ ถ้าเกิดมันยังลงไปอีกพรุ่งนี้นะ มันมีโอกาส ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่มัน break break out ยี่สิบเก้าจุดห้า ผมจะเข้าไปซื้อขาลงแล้วก็ค่อยไปขายแถวๆประมาณ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ แต่ถ้าเกิด ขายประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ ถ้าเกิดมันดิ่งลงไปจริงๆนะ แบบทะลุ ยี่ทะลุ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า จริงๆนะ ผมก็ค่อยไปขายแถวๆประมาณ สิบแปด สิบเก้า บาทประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ เอ็ม ที ซี แนะนำให้ดูไปก่อนนะครับ โอเค เค ที ซี K Bank K-Bank พอดูจากราย day นะ มันเป็นขาลงอยู่ ซึ่งผมกะว่าถ้าเกิด K-Bank เนี่ย กะว่าถ้าเกิดมันไป ทะลุ เจ็ดสิบสี่ บาทเนี่ย ผมจะเข้าไปซื้อขาลงเหมือนกัน นะครับ แล้วค่อยไปขายแถวๆประมาณ ดูดูแนวรับแรกคือประมาณ ห้าสิบสี่ บาท ส่วน ถ้าเกิดมันทะลุ ห้าสิบสี่ บาทได้เนี่ยก็ ค่อยไปขายแถวๆประมาณสัก สิบ สิบห้า สิบสี่ บาทประมาณนั้นนะครับ หรือไม่ก็ เอ้ยขอโทษประมาณ สามสิบเจ็ด บาทถึง สี่สิบห้า บาทนะ ประมาณนั้นนะครับ แถวๆโซน โซนแถวๆนี้นะครับ ประมาณนั้น นะครับ แต่ก็สาเหตุที่ ทุกตัวที่ผมพูดมาเนี่ย ส่วนมากผมมองเป็นขาลงหมดเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่า คือช่วงนี้ผมเน้นไปเล่นขาลงมากกว่า เพื่อความปลอดภัยด้วยครับ เพราะเนื่องจากช่วงนี้มันชอบมีข่าวร้ายบ่อยมาก แบบ คือเราก็ไม่รู้กันมันจะออกช่วงไหนนะ บางทีมันชอบมีข่าวร้ายกระทันหันออกมา ซึ่งมันมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นนะครับ ส่วนมากข่าวข่าวพวกนั้นจะเป็นทางลบมากกว่า ผมก็เลย กะว่าแบบเล่นขาลงดีกว่า เพราะมันมีความปลอดภัยมากกว่า นะครับ ก็โอเค ก็กสิกรนะครับ ก็พอผมมาดู hour ต่อนะครับ มันได้กระทะลุแก็บแล้ว อืม ผมก็ว่ามีโอกาสลงต่อนะ แต่ก็ดูไปก่อนว่ามันสามารถทะลุได้เปล่านะ ถ้าทะลุได้ก็ค่อยเข้าไปซื้อ นะครับ แล้วค่อยขาย ลองดูหลายปีก่อน มาเช็คก่อนอีกทีนะครับ โอ้ไม่สิไม่สิ ไม่ใช่อันนี้คือกสิกรน้ำใหม่นะครับ คือ ถ้าเกิดมันทะลุ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า แนะนำให้แบบแนะนำให้ซื้อนะครับ แล้วก็ไปขายแถวๆประมาณ หกสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน แล้วก็ดูว่า มันสามารถ ทะลุได้เปล่านะ ถ้าเกิดทะลุได้ก็ค่อยไปขายอีกทีประมาณแถวๆ ประมาณ สี่สิบสาม บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ทะลุ แต่ถ้าเกิดทะลุไม่ได้ก็แนะนำให้ขายทิ้งทันทีนะครับ โอเค ตัวต่อไปครับ เค ซี อี ผมเคยพูด คือ เค ซี อี ตอนแรกอะผมมีคอไว้ว่ามันน่าจะตกมา จบแล้วล่ะ แต่มันไม่เป็นตามที่คาดเลย เพราะว่า โดนข่าวเข้าไปซัดเต็มๆ ก็เลยเนี่ยเทคนิคทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าข่าวมันมีอำนาจมากกว่าเทคนิคประมาณนั้นครับ ก็ดูก่อนนะ แต่ดูคร่าวๆเลยเนี่ย ผมเห็นแท่งเทียนนี้แล้วแบบรู้สึกว่า มันน่าเป็นขาลงแล้วล่ะ แท่งเทียนนี้แสดงถึง แต่ถ้าเกิด มันสามารถทะลุได้จริงๆนะ ถ้าสามารถทะลุ สิบสอง บาทได้เนี่ย แนะนำให้ไปขายแถวๆประมาณ เจ็ด บาทนะครับ แต่ก็ไงก็ตามรับรอยทะลุก่อนดีกว่า โอเค ดูต่อไป Tisco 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 ผมกะไว้ว่าถ้าเกิดมันสามารถทะลุ ประมาณแถวๆ หกสิบเอ็ด บาทได้ ผมกะว่าจะเข้าไปซื้อนะครับ แล้วค่อยเข้าไปขายประมาณแถวๆสัก อืม ลองเช็ครอบนึง โอเค ได้ต่อละ กะว่าทะลุ หกสิบเอ็ด บาท แล้วค่อยไปขายแถวๆประมาณสัก ห้าสิบเจ็ด บาทประมาณนั้นนะครับ น่าจะได้กำไรอยู่ ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดเล่น ดี ดับเบิลยู จะได้กำไรมากกว่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปก็มินนะครับ ตัวนี้ผมซื้อไว้ทิ้งไว้นานแล้วล่ะ ผมซื้อทิ้งตั้งแต่อาทิตย์ก่อนไว้ ก็คืออาทิตย์ก่อนอะ หลังจากที่ผมได้ตีฟิโบนัชชีแล้วก็ตีเว็บนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็วิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนอะ ก็คืออาทิตย์ก่อนคือแท่งนี้นะครับ คือผมเห็นรู้สึกว่ามันมีโอกาสมากที่จะไปชนแถวๆประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ผมก็เลยซื้อตั้งแต่อาทิตย์ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ได้พูดในไลน์ไปแล้วว่า แบบแนะนำคนไว้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ
ป้าอุ่นปลาแล้ว
แต่ก็ มันก็ไปตามที่ผมพูดจริงๆด้วย นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าใครจะซื้อก็ แนะนำให้ดูดีๆก่อนนะครับ ก็ผมกะว่า มันน่าจะไปชนแถวๆอาทิตย์นี้นะครับ อืม อ่ะ มีโอกาสชน สิบสองจุดห้า นะครับ เนี่ย เพียบเลย ก็ตอนนี้ผมก็แค่รอเฉยครับ รอกับรออย่างเดียว จากตั้งแต่สิบหกลงมาสิบสอง ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็วันนี้ <coughs> อาจจะยาวไปหน่อยนะครับ แต่หุ้นพวกนี้ก็แค่เป็นตัวที่ผม ผมสนใจเฉยครับ แต่ส่วนมากเป็นขาลงหมดเลยประมาณครับ ก็สำหรับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้ว